มีใบเป่าใบหนาดบ่นาง
เออ ก็มี มีใบเป่าใบหนาดมีทุกอย่าง
โอ้ใบไม้ก็จนกรอบแล้ว
แต่ก่อน
หมู่กูบ่กรอบให้จั่งใด
มันสิเบาเลือดลมมันสิได้สู้ซ่าตัวมันแรงตัว
ใบไม้ยังกรอบเลย
ซุ่มเนี่ยเนี่ยใบเป่าใบหนาดแล้ว
หมอลำไย
บัวไว้แล้วเพื่อนร่วมโลก
อือ ปัวไว้
อืม
ผัวไว้สร้างไต
ตั้งใจที่จากกัน
ผัวไว้สร้างไต
เออโอ้ยดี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 ให้ได้เหงื่อออกเด้อไม่เหงื่อออกคือไปวัดสวงเด้
เออ
นั่นเหงื่อกำลังออกปกไว้
เนื้อตรง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ปิดให้หน่อยปิดให้หน่อยเพื่อนปิดให้หน่อย
เห็บหมา
หมาเห็บหมาโผล่
เห็บหมาเหรอ
เห็บหมา
ซะแล้วหมาเห็บหมาเพื่อนเอ้ยดูแลหน่อย
เห็บหมา
เห็บหมา
ก็เสื้อมันงอไม่ได้แขนมันงอไม่ได้นะ
เออ ดูแลหน่อย
เด้อมาปลูก
กับโตเด้อ ขวัญอยู่ทางใดก็ให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกับคิง
มาเศร้าเศร้าบัดนี้
เออเซาสำบายส่วงเซาเอออยู่กับพ่อกับแม่ไปโดนโดนเด้
เศร้าเศร้า
เออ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 
ดูแลดูแลพ่อดูแลแม่อืม
เออ เพื่อนเอาเบิ้งเรื่องเบิ้งดากกันก่อนไฟมันใหม่กดเลยเพื่อน
ให้มันลงกล
ให้น้องกวน
ให้มันลงกล
เย็นเนาะ เย็นดากเนาะ
เย็นเย็นเย็น
ไปแห้ง
อืม
คือจังมาแห้งเนาะ
มาเด้อขวัญเด้อ
เอาถ้วยมาใส่มันเนี่ย
มาอยู่ใส่กับมาเด้อบัดนี้นะ
มานะขวัญนะเรียกว่า
ถ้วย
มานะขวัญนะ
มานะขวัญนะอาจารย์ก็เลย
อืม
เอาเบียร์จังหน่อยเนี่ย
ฟาดเคราะห์ไปแล้ววันนี้ก็โศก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 เขาก็โศกโตก็โศกโศกนะคนละคนมันหิวเขาวแล้ว.
จังสิลงคอ